โอเค เจอกับผม Ghostman Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการขับเรือนะครับ เรือจะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็อันดับแรก ก็ต้องขับเรือนะ เรือจะอยู่อันแรกนะครับ อันนี้เรือจะมี 3 ประเภท คือเรือลำเล็ก เป็นเรือไม้ธรรมดาแบบ เป็นไม้กากๆอันนี้จะช้ามาก เสร็จอันที่ 2 จะเป็นตัวนี้นะ นี่เรือลำเล็ก อ่ะ เล็กกว่ากันเยอะ จะใช้คนพายได้น้อย แล้วก็นั่งได้น้อย ส่วนเรืออีกอันนึง นี่ เป็นเรือลำใหญ่ ลองชิป คือเรือลำใหญ่ลำนี้ การขับเรือนั้นวิธีก็คล้ายๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มสอนเลยแล้วกัน อันดับแรก ถ้าสมมุติเราสร้างเรือหันหน้าไปอย่างนี้ หรือว่าเกิดการติดเกาะ ให้กด ถอยหลังหนึ่งครั้ง กดตัว S นะครับ เดินถอยหลัง จะเห็นว่าไม้พายเริ่มขยับ ทางขวาก็จะมีรูปไม้พายอยู่เห็นไหม ไม้พายขยับดิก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 นี่คือถอย จะเห็นลูกศรตรง รูปกังหันชี้ลงคือถอย และการถอยหลัง ให้หันไปทางที่เราต้องการก็คือคลิกซ้าย คือหมุนพวงมาลัยเหมือนถอยรถ เสร็จแล้วเมื่อเราต้องการหยุดให้เรากดเดินหน้า แล้วก็หันพวงมาลัยให้ตรง แต่เรือจะยังไม่หยุดนะครับ เพราะว่ามันมีแรงเฉื่อยตามธรรมชาติที่เราพายเอาไว้ กดเดินหน้า หนึ่งครั้งคือการพายธรรมดานะครับ จะเห็นลูกศรนี่ ขึ้นไปชี้ขึ้นไปนี่คือการพายธรรมดาขยับ สังเกตได้ครับลูกศรชี้ลงปั๊บคือการพายถอยหลังชี้ขึ้นคือการไปข้างหน้า การพายไปข้างหน้าถามว่าทำไมเมื่อเราพายไปแล้ว มันยังไม่ไป เพราะว่า มันต้องใช้แรงในการพายไปเรื่อยๆก่อน เพื่อที่จะดันตัวเรือมันจะไปเลยไม่ได้ ก็คือมันตามกฎธรรมชาติจริงๆ เสร็จแล้ว วิธีการกางใบเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะหันหัวออกก่อน หันหัวคือเลี้ยวธรรมดาก็ซ้ายขวาทั่วไป เสร็จแล้วเราก็หันกลับคืนพวงมาลัยด้วยนะ คือเขาเรียกว่าก็คล้ายๆกับพวงมาลัยรถหรือว่าแฮนด์รถ เมื่อเลี้ยวไปแล้วก็ต้องเลี้ยวคืน การกางใบต่อไปคือก่อนกดเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง กางใบขั้นที่1 ใบเรือจะกางลง จะเห็นขีดขึ้น2ขีด การกางขั้นสุดท้ายคือ3ขีดคือความเร็วสูงสุด นี่ แล้วเรือก็จะแล่นเร็วมาก ต่อไปนะครับ วิธีการสังเกตการ ทิศทางของลมจะมี รูปเป็นรูปลมอยู่ด้านขวามือ จะเห็นอยู่ว่าจะเป็นรูปเรือแล้วก็มีเป็นขีด3ขีดม้วนๆนะครับ นั่นคือทิศทางลมที่พัดมา ใบเรือเราก็จะรับลมเต็มที่ จะทำให้เราเรือเราแล่นเร็วมากเห็นไหม ต่อไปเมื่อทิศทางลมเปลี่ยนทิศเราจะสังเกตได้ เดี๋ยวผมจะกลับเรือ ด้านหนึ่ง ที่บางคนถามว่าทำไมพายเรือแล้วไม่ไป การพายเรือนั้นต้องมีคนนั่งบังคับท้ายเรือคือใบพายตลอดนะครับ ห้ามลุก ถึงลุกเนี่ย แล้วเวลา คลื่นมันเปลี่ยนทิศทางลมเนี่ย แล้วเราไม่เปลี่ยนตามเนี่ย เรือมันก็จะวนอยู่กับที่นะครับ นี่ โอเค ต่อไปผมจะสอนวิธีการโต้กับลม เราสังเกตได้ไงว่าโต้กับลม เราจะเห็นว่าทิศทางลมนั้นตรง ทางขีดเทาของเรือด้านขวามือนะครับ จะเห็นอยู่ ขีดเทานั้นคือหน้าเรือนะครับ ส่วนขีดทองทองนั้นคือ ทิศทางของใบเรือที่สามารถรับลมได้ เราเห็นว่าเรือเริ่มนิ่งเลยเห็นไหมนิ่งมาก เพราะว่าเราโต้กับลม การขับโต้ลมนั้นให้ทำการเก็บใบเรือโดยการกด ถอยหลังหนึ่งครั้ง ปั๊บจะเก็บไปครึ่งใบ ถอยหลังอีกครั้ง เก็บหมด เราจะเหลือขีดเดียวเห็นไหมขีดเดียวนี่คือการพาย การขับโต้ลมนั้นให้พายจะไวที่สุด เพราะว่าเรือจะไปข้างหน้า ถ้าเรากางใบเรือจะไม่ไปเลยนี่ ปะเรือเริ่มขยับแล้ว เพราะฉะนั้นการขับเรือพวกนี้ต้อง สังเกตทิศทางลมให้ดีครับ เพราะถ้าสังเกตทิศทางลมได้ดีแล้ว ขับเรือพวกนี้จะมันมากในเกมนี้บอกไว้เลย จะสามารถโต้คลื่นโต้ลมได้ และเก็บใบเรือให้ทัน ถ้าเราโต้ลมเมื่อไหร่ เมื่อเราหันนี่ พาย ไปข้างหน้า หรือว่าเราต้องการให้เรือเร็วขึ้น ให้ขยับเรือไปทาง ซ้ายหรือขวาก็ได้ เพื่อให้ทิศทางลมมันเข้ามาหาตัวเรือเห็นไหมครับ แค่ขยับให้อยู่ในขีดเหลืองทิศทางลมก็เข้ามาแล้ว แล้วเราก็กางใบเรือ ใบเรือจะหันเองอัตโนมัติในการรับลม เราไม่ต้องไปหมุน เพื่อรับลมแค่กางใบเรืออย่างเดียว นี่ กางใบเรือแล้วเรือก็จะไป โอเค นี่ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับการสังเกตสมมติแผนที่เนี่ยเราเห็นนี้ใช่ไหม บางทีเราจะไม่เห็นหินหรืออะไรสักอย่างใน แผนที่ มันจะมีข้อสังเกตคือดูแผนที่ตรง map minimap นะครับ ตรงขวามือจะเขียนว่า ocean ocean นั้นคือทะเล แต่บางคนขับไปแล้วมันมืด มองไม่เห็นว่า ข้างหน้ามันคืออะไร มันแบบ ดู minimap ก็ยังไม่เห็นเพราะ map เรายังไม่เปิดเห็นไหม อย่างเงี้ยถ้าเกิดตรงนี้เป็นเกาะนะ เราจะชนทันที เราจะไม่รู้ เพราะเราจะกลับเรือไม่ทัน โอเคเพราะฉะนั้นให้สังเกต minimap นะครับ เดี๋ยวผมจะขับเรือไปในใกล้ๆเกาะดู หันหัวเรือให้เก็บ ถ้าเราโต้ลมแล้วก็ใช้พายเอาจะไวสุด เมื่อลมเข้ามาปะทะตัวเรือให้กางใบเรือ นี่ นี่นะครับเริ่มมืดแล้วเราจะไม่เห็นว่าข้างหน้านั้นมีพื้นหรืออะไรอยู่และถ้ายิ่งหมอกลงด้วยนะ จะยิ่งยาก คอยดู minimap ด้านขวาไว้นะครับ จาก ocean เมื่อเราเข้าใกล้แผ่นดินหรือว่าเกาะต่างๆมันจะเปลี่ยนชื่อให้เราครับ เพื่อเตือนเราทำให้เราสังเกตเห็นได้ว่า เฮ้ยเราจะชนเกาะแล้วนะข้างหน้ามีเกาะนะ คอยดูนะครับข้างหน้าจะมีป่าตอนนี้ผมทำให้ตอนเช้าเพื่อให้สังเกตเห็นว่า มันจะเปลี่ยนยังไงโอเคและระยะห่างของมันมากหรือน้อยแค่ไหน ปึ๊บ เปลี่ยนไป เปลี่ยนปุ๊บเห็นไหมเปลี่ยนเป็น backward เราจะรู้ทันทีว่าเอ้ยจะชนเกาะแล้วนะ เราก็หักเรือทันพอดีเห็นไหม ทำให้เราหักเรือซ้ายขวาหรือหลบได้ ถ้าใครบังคับเรือเก่งๆแล้วเราสามารถโต้ลมได้มันมาก พอหันโต้ลมปั๊บเก็บใบเรือปั๊บปั๊บ พายเรือ จะทำให้เรือเราโปรมากขึ้น มา เรือเราจะพายไปโดยไม่หยุดด้วยซ้ำ เดี๋ยวแล้วก็กางใบเรือต่อ ปุ๊บ ก็ โอเคนะครับการขับเรือก็ประมาณนี้นะครับ ดูทิศทางลมแล้วก็เกาะหินอะไรให้ดีๆแล้วก็หัด มาแบ่งคนมาดูตัวนี้นี่พายเรือดีๆนี่ ตัวนี้คือหางเสือเรือดีๆมากถ้าคุมดีก็จะพายไปได้ไวขึ้นดูทิศทางลมผสมไปด้วย เทคนิคการขับเรือก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนใครมีข้อสงสัยก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเผื่อมีเทคนิคใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะเอามาลงมาแชร์จะได้เห็นกันก่อนนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ